มีรถรู้จักพรบหรือยัง พรบเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ ให้ความคุ้มครองผู้ประสบภัยทั้งฝ่ายผิดและฝ่ายถูก ในส่วนของฝ่ายผิดสามารถเบิกจากพรบคันของตนเองนะคะ เป็นค่าเสียหายเบื้องต้น ค่ารักษาพยาบาลตามจริงวงเงินไม่เกิน 30,000 บาท และกรณีเสียชีวิตทายาทสามารถเบิกค่าปลงศพได้ 35,000 บาท แต่สำหรับฝ่ายถูก สามารถเบิกจากพรบของคันที่เป็นฝ่ายผิดนะคะ ค่ารักษาพยาบาลตามจริงวงเงินไม่เกิน 80,000 บาท ค่าชดเชยรายวันกรณีนอนโรงพยาบาลวันละ 200 บาท สูงสุด 20 วัน และกรณีเสียชีวิตทายาทสามารถเบิกค่าปลงศพได้ 500,000 บาท โดยพรบให้ความคุ้มครองต่อครั้งที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ รถไม่เกิน 7 ที่นั่งให้ความคุ้มครองสูงสุดต่อครั้ง 5 ล้านบาท และรถเกิน 7 ที่นั่งให้ความคุ้มครองสูงสุดต่อครั้ง 10 ล้านบาท แต่พรบให้ความคุ้มครองเฉพาะคนเท่านั้น ไม่ได้ให้ความคุ้มครองทรัพย์สิน ด้วยความห่วงใยน้ำยี่ประกันภัย ทีมอาจารย์แดง